ขอนิดนึงครับ เขาผิดหวังแล้วคืน
<laughs>
โอ้วันนี้ดูมีบุญมากเลยนะคะท่าน
อ้าว
ท่านนายกครับเรื่องกับระเบิดเนี่ยมันดูแนวโน้มแล้วว่ามันอาจจะเป็นกับระเบิดใหม่ตรงนี้ท่านมองยังไงฮะทางกัมพูชาเนี่ย
ก็ ต้องคุยกัน ใน เพราะ สองฝ่ายต้องคุยกันถ้าไม่คุยกันอยู่อย่างเงี้ยมันไม่เป็นผลดีนะครับ
อย่าง
ทาง ก็ตอนนี้เลยเขากำลังวิเคราะห์กันว่าเป็นระเบิดใหม่หรือระเบิดเก่า
ตอนนี้มองว่ากระแสข่าว
กับการเล่นนอกเกมเล่นนอกกติกาบ่อยๆของกัมพูชานี่เราจะรับมือเขายังไงดีฮะ
ก็ต้องว่า ไปตาม อะไรนะ คือ ว่าไปตามสิ่งที่ควรจะเป็น ถ้าเขา ทำอะไรที่มันนอกกติกาเราก็คงต้องดำเนินการบางอย่าง
ถ้าพิสูจน์ได้นี้ต้องร้ององค์กรระดับโลกไหมครับเพราะว่ามีข้อตกลงสนธิสัญญาร่วมกันอยู่แล้วเรื่องกับระเบิดนี้มันไม่ควรใช้
ก็จริงๆแล้วเรามี สนธิสัญญาหลายข้อแต่ว่าไม่ได้รับการปฏิบัติตามในหลายๆข้ออยู่ นะครับ
ล่าสุดทางทัพภาค2เนี่ยออกมาบอกว่ากว่า 80% แล้วดูเหมือนจะเป็น
ก็ต้องว่าไปหนึ่งก็ต้องมีการประท้วงตามกติกา
ระเบิดใหม่ ครับ
แล้วก็สองเนี่ยเมื่อประท้วงเสร็จเนี่ยก็ต้องมาคุยกันสองฝ่ายนะครับ
ท่านจากนี้ไปจะไม่มีการเจรจาด้วยความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้วใช่ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับไม่มีเด็ดขาดเพราะว่า ก็กลัวอาเทพเหมือนกัน
ท่านคะที่ศรีสะเกษนี่คือท่านจะไปไหมคะศรีสะเกษ
ก็คงต้องไปฮะต้องไป
ไปช่วงไหนครับท่าน
ไปวันไหนคะ
ก็เดี๋ยวดูอีกทีว่าจะไปวันไหนไปแน่
เยอะ
ไปแน่ครับ
จนถึงวันนี้ก็คือเรายังมั่นใจไหมคะว่าจะรักษาที่มั่นเดิมได้
ก็เท่าที่ทราบ จากพรรคก็รู้สึกว่ายังมั่นใจมาก
อย่างสนามอบจเราพลาดหวังไปส่วนสนามนี้เราจะแก้มือยังไง
มันคนละลักษณะของการเลือกตั้งอบจ.มันเป็นลักษณะของการภาพกว้างแล้วก็อันนี้เป็นภาพเฉพาะจุด นะครับ ซึ่งสสเราแข็งแรงอยู่
อย่างคุณอนุทินเขาขนสสไปกันหลายคนเลยเมื่อวันก่อนเรามองแล้วกังวลอะไรไหมฮะ
ไม่กังวลฮะ ก่อนไปรู้สึกจะให้มีการโทรหานายอำเภออยู่ ให้นายอำเภอมารอรับอยู่ทั้งที่ ไม่ได้เป็นอะไรละ
นี่นายอำเภอท่านนั้นจะไม่ค่อย
ไม่ทราบฮะไม่ทราบที่เห็นบอกได้ข่าวว่ามีการให้คนโทรไปสั่งนายอำเภอมารอรับอยู่
นายอำเภอจะต้องถูกลงโทษอะไรยังไงไหมคะแบบนี้
อ๋อคงไม่ต้องลงโทษนะครับ คงไม่ต้องลงโทษแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่มารยาท ของ มันเป็นมารยาท
ท่านได้รับรายงานเรื่องภาษีค้ำยังไงบ้างไหมครับการเจรจา
น่าออกมาในแนวทางที่น่าจะ เป็นผลดีนะเพราะว่าการเจรจาพูดคุยกันเนี่ย ก็เขาใช้คำว่า มีการปรับปรุงข้อเสนอที่ดีมาก ก็มีข้อท้วงติงอยู่ไม่มากนักอะไรเงี้ย มีการปรับปรุงได้ดีมากจำนวนมากแต่ว่าการท้วงติงมีน้อย
ดูแล้วแนวโน้มน่าจะเท่าเวียดนามไหมคะหรือว่าต่ำกว่า
ก็พูดยากมันก็น่าจะแถวแถวเดียวกันหมดนะ อาเซียนก็น่าจะออกมาแถวแถวเดียวกัน
ที่มีหลายหน่วยงานบอกว่าน่าจะอยู่ประมาณที่20ถึง18
ครับก็ไม่รู้เดาใจยากแต่ว่าเราถือว่าเราเสนอในสิ่งที่ ดีทั้งสองฝ่ายเป็นผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างสหรัฐอเมริกากับไทย
แต่ยืนยันว่าไม่มีเรื่องของความมั่นคงรวมถึงฐานทัพเรือ
ไม่มีครับ ไม่มีครับไม่มีครับ
ค่ะ
ไม่มี
แต่บอกเรื่องคดี
ท่านครับเมื่อวานชั้น 14 คือนายแพทย์ที่ไปให้ปากคำเขาก็ถึงกับหลั่งน้ำตาว่ารักษาท่านแล้วก็ต้องมาขึ้นศาลอย่างเงี้ยครับท่าน
ครับก็เป็นเรื่องที่ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะคือ หมอรักษาคนหาย ไม่ได้รางวัลต้องหมอรักษาคนตายถึงจะดีได้รางวัล
แล้วมันมีการเปิดเผยว่าเขาให้การไม่ตรงกันว่าห้องที่ท่านพักเป็นห้องพิเศษหรือห้องธรรมดา
พี่น้องเรานะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับพี่น้องอย่าเพิ่งออกไปตรง
นายแพทย์ทั้งสองคนให้การไม่ตรงกัน
มันมีช่วงเป็นช่วง
ข้าวสารนะครับ
นะครับช่วงที่มันมีช่วงของห้องอยู่ ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตครับ
ครับผมครับ
ครับขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตครับ
สุวัสดิ์สวัสดีครับ